สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซียนเป็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผม อ่าวันนี้ผมอยู่กับค่าย wm Casino เหมือนเดิมนะเพื่อนๆมาวันนี้ผมจะมาเล่นสูตรแบบไหนมาดูกันเลยนะมารอดูกันได้เลย เดี๋ยวผมเลือกห้องก่อนนะ หาห้องที่ใช่ก่อนนะกับสูตรที่ชอบนะ มาได้ห้องแล้วนะ อืมห้องนี้จะหนักไปที่สองตัดนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมไปเล่นสูตรสองตัดให้ดูแล้วกัน จัดไปนะเบ็ดละพันนะอย่าไปหยองนะ ยังไงยังไง ไม้แรกเนี่ยใส่ไปแดงเลยนะ มามาใส่ไปแดงเลยอย่าไปหยองนะหนึ่งพันบาทหอมๆนะตามสูตรเลยนะ ยังไงยังไงออกอะไรออกอะไร ยังไงอะเต้นไปทีเต้นไปที มาลุ้นกัน ยังไงออกอะไร มามา เท่าไหร่ของเราเท่าไหร่ของเราแปดแล้วนะของเราแปดแล้วนะ เอ็ดเข้าเก้าแต้มนะอย่างนี้หวานเจี๊ยบนะไม้แรกก็หวานเจี๊ยบแล้วนะ มาไม้แรกก็เข้าสูตรเลยนะยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อ อ่าส่งจูไปที เราได้เงินละเราได้เงินละไปพอแค่นี้แหละงั้นน่ะ <laughs> มาไม้สองใส่ไปแดงนะ ใส่คู่ไปด้วยนะกันไว้นะ มา จะออกไหมจะออกไหม แดงเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยนะ แต่คู่นี่กันไว้นะ อยากได้เยอะอ่ะเลยใส่คู่ไปด้วย ไม่รู้จะออกหรือเปล่ามาดูกัน ยังไงยังไง ยังไง เต้นเต้นเต้นอ่ะโยกย้ายโยกย้าย <laughs> มาเปิดมาเปิดมา อ้าวชิบหายแล้วเราผีนะเราผีนะน้ำเงินก็ผีนะ ยังไงโอ้โหเราแต้มเดียวอย่างนี้อย่างนี้ กลิ่นเค็มลอยมาแต่ไกลนะ ยังไงต่อยังไงต่อ เอาเว้ยน้ำเงินสามแต้มไว้เราแต้มเดียวเว้ยเรามีโอกาสเว้ยอะไรเข้าอะไรเข้า อืมอ้าวหกแต้มนะหกแต้มเรากินนะอย่างนี้นะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทหอมๆนะ เบอร์ตองใกล้แค่เอื้อมอีกแล้วนะ ไปเบอร์ตองทุกวันเลยนะผมเนี่ย มาเก็บไพ่วะแจกไพ่วะเดี๋ยวไม้สามใส่ไปน้ำเงินนะเพื่อน ตามสูตรเลยนะ ดูจากเข้าไพ่แล้วนะ มา น้ำเงินหนึ่งพันบาทเลยนะ เราสองไม้ติดแล้วนะเราสองไม้ติดแล้วนะสูตรผมนะสูตรสองตัดนะ สำหรับใครที่อยากได้สูตรนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ line openchat ไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆใครสนใจทักเข้ามาขอผมได้เลยนะ ผมให้ทุกคนนะ มาลุ้นไพ่ต่อ ยังไงยังไงหัวใจมาแล้วหัวใจมาแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่มาเราเก้าแต้มแล้วอ้าวสิบเข้าอ้าวชิบหายละไทยเกมนะเสมอนะเก้าชนบ้าเอ้ย นะ ถ้ามันออกไทยเกมอย่างนี้นะเราย้ำไปที่น้ำเงินนะ นึกว่าจะได้กินเงินแล้วนะไม้สามนะโอ้มาออกไทยเกมไปจัดน้ำเงินไปเลยหนึ่งพันบาทเหมือนเดิมนะ มา ยังไงไม้นี้ออกอะไรไม้นี้ออกอะไร มามาลุ้นกันนะไม้นี้จะออกอะไรนะ ยังไงยังไง ตอนนี้ดูสาวโยกไปก่อนนะอ่ะโยกย้ายอ่ะโยกย้ายอ่ะ สาวเนี่ย สวยจริงนะคนนี้นะ ขวัญใจผมนะคนนี้ มาไพ่ออกอะไรไพ่ออกอะไร ยังไงยังไง เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ยสิบเข้าชิบหายแล้วแดงแปดอ้าวเราแปดอ่ะแดงแปดอ้าวชิบหายเสมอสองไม้ติดมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เสมอสองไม้ติดนะโอ้โหแซดว่ะ ผมเริ่มจะแซดแล้วนะ มา เสมอสองไม้ติดนี้ใส่ไปน้ำเงินต่อนะตามคอนเซปต์เรานะสองตัดนะ มา สูตรผมแม่งของจริงผมบอกเลยยังไงยังไง ยังไง มาเปิดไพ่มาดิเปิดไพ่มาดิ เครียดละเครียดละ เปิดไพ่มา โอ้ย ยังไงยังไง ยังไง เปิดมา mini heart ไปก่อนหนึ่งที โอ้โหอ่ะเราแปดแล้วเว้ยเราแปดแล้วเว้ย อ่ะเราเก้านะเราเก้านะเราหวานเจี๊ยบนะเป็นไงล่ะ สองพันหอมหอมใกล้ละใกล้ละ เบอร์ตองเบอร์ตองใกล้ละ ได้กลิ่นแล้วนะ <laughs> มายังไง เดี๋ยวไม้ต่อไปใส่เป็นน้ำเงินเหมือนเดิมนะเพื่อนๆยังไงมันก็ต้องน้ำเงินเท่านั้นนะสองตัดนะ ใส่คู่ไว้ด้วยนะกันไว้นะ เพราะคู่มันไม่ออกเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ดูคอไพ่มาเนี่ยคู่มันยังไม่แทบจะไม่ออกเลยนะ กันไว้ มายังไงยังไง มาลุ้นกันนะยังไงอ่ะ ออกอะไรออกอะไรไม้นี้ออกอะไร มาน้ำเงินต้องมาละน้ำเงินต้องมาละตามสูตรนะตามสูตร สูตรสองตัดสูตรทำเงินนะสูตรหวานเจี๊ยบอะเข้าใจไหม เท่าไหร่เท่าไหร่เก้านะเราเก้าแล้วอ้าวเราผีเข้านะแดงแปดแต้มเรากินเต็มนะอย่างนี้นะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะ <laughs> หวานเจี๊ยบโอ้ยเบาหวานจะขึ้นแล้วนะเบาหวานเราจะขึ้นแล้วนะ <laughs> หัวใจมาหัวใจมาอ่าเสียไพ่ไป มาไม้ต่อไปใส่ไปที่แดงนะ สองตัดนะใส่คู่ไปด้วยนะ confirm ไปเลยนะอย่าไปหย่องนะ มาเท่าไหร่ไม้นี้เราจะออกยังไงไม้นี้จะออกยังไง จะออกแดงหรือเปล่ามามาลุ้นกันนะ อ่าสวัสดี สวัสดีครับผม เต้นไปเต้นไป ยังไงยังไงมันนี้ออกอะไร มาเปิดไพ่มา mini heart ส่งท้ายอีกแล้วนะ เท่าไหร่อ๋อเราเก้ามาแล้วเราเก้ามาแล้วอ่ะเจ็ดมานะเราหกแต้มนะเราหกแต้มนะ เราหกแต้มนะเราหกแต้มแล้วยังไงยังไงต่อยังไงต่ออ่ะน้ำเงินสี่แต้มยังไงต่ออย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทหอมๆนะเพื่อนๆ แต่คู่ไม่ออกเลยนะ ไม่ออกตั้งแต่แรกเลยนะคู่นะสาดใส่กันไว้นะ ยังไงยังไงแดงต่อนะเราใส่ไปแดงต่อนะ สองตัดเราต้องแดงต่อนะไม้นี้นะ มา เท่าไหร่เท่าไหร่จะออกอะไรมาลุ้นกันนะ มาอ่า สำหรับใครที่อยากได้สูตรจากผมนะ เดี๋ยวผมจะแปะ line openchat ไว้ให้ใต้คลิปนะเพื่อนๆสองรอบแล้วนะวันนี้ย้ำไปสองรอบแล้วนะ อยากให้ได้สูตรนะอยากให้หวานเจี๊ยบกันทุกคนเหมือนผมนะ <laughs> อย่าลืมเข้ามาขอผมละผมพร้อมแจกเสมอสูตรผมอะ ผมไม่เคยกักไว้หรอก <laughs> มาเท่าไหร่เท่าไหร่เอาห้าเราห้าแต้มอ่ะ น้ำเงินสี่แต้มยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่ออ้าวน้ำเงินสามแต้มนะ อย่างนี้เรากินนะเราหวานเจี๊ยบนะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทหอมๆนะ โอ้โห เบอร์ตองจ๋า อย่าพึ่งไปไหนนะเบอร์ตองมา อ่ะแต่ผมจะเล่นไม้สุดท้ายแล้วนะ มาดูกันไม้สุดท้ายผมจะออกอะไร ไปใส่ไปน้ำเงินเลยนะ ใส่คู่ใส่ไทเกแม่งใส่แม่งให้หมดนะ <laughs> ไม้สุดท้ายนะ มาดูมาดูกันจะออกไหมจะออกคู่ไหมจะออกน้ำเงินไหมนะมาดูกันนะ ยังไงยังไง อ่ะเต้นมาเต้นมา เต้นมา ยังไงต่อยังไงต่อเปิด เปิดดิ อ่ะ มา mini heart อีกแล้วนะ เท่าไหร่เท่าไหร่อ้าวเราแปดมาแล้วนะเราแปดมาแล้วนะอ่ะเราผีเข้าเราแปดแต้มนะแดงบอดนะ เฮ้ยหวานเจี๊ยบ หอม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 สองพันหอมหอมนะ อ่ะแต่ผมพอแค่นี้แหละนะเพื่อนๆอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ